กูก็ไม่มีความคิดว่ากูจะได้เหมือนกันนะใช่รถมันยิ้มให้ผมเอาง่ายผมยอมเป็นหนี้อ่ะ
What up, yo? 調子はどうだ Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
アメロデチャ
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Guncraft.
สวัสดีครับ ดี เจ Sport in the house.
私の友人 Mister Lodi.
Yeah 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 そろそろ始めようか Let go どこ一スペシャル。
ลอง test ดูครับพี่
พูดใช่ไหม
ครับผม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เสียงเข้าปกติครับพี่
อืม
โอเค
เอาเลยไหม
น่าจะโอเคพี่
มา อี พี นี้ตามคำเรียกร้องอันนี้คือรถคันใหม่ที่เพิ่งได้มากำลังเห่อมาเดี๋ยวพาไปดูนี่ Challenger Challenger อันนี้คือรถยี่ห้อ Dodge นะอันนี้คือรุ่นนะ
ครับผม
รุ่น Challenger นะกับ Charger คนละตัวนะเว้ย
ครับผม
เออ Charger ก็คือในหนังอะไรนะอันนี้เขาเรียก Challenger ก็คือมันจริงๆมันก็มันออกมาพร้อมกันแหละเป็น Dodge ยี่ห้อเดียวกันด้วยแต่ว่าเหมือนเหมือนตัว Charger เขาจะเน้นทางทางเหลี่ยมนะ
ครับผม
ทางเหลี่ยมอันนี้เขาจะเน้นทางโค้งๆมนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว Challenger กับ Charger เนี่ยพี่ ความดุดันอะไรมาต่างกันไหม
คือจริงๆมันก็จริงๆมันใช้เครื่องเดียวกันอะไรเดียวกันเลยคือความจริงรถมันจะมันออกมารุ่น R/T เหมือนกันอะไรคือมันมีหลายตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
ครับ
เออคือความจริงไม่มีหลายตัวเหมือนกันแต่กูก็ไม่รู้ทำไมมันออกมาพร้อมกันนะนะ
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอดูพี่ก่อนเด็กเหรอเออ
อ๋อ ครับผม
<laughs> เราเราเดินไปตรงกลางไหมจะได้ถ่ายง่ายๆไหมใช่ไหมหรือว่าไง
ตรงนี้ก็สวยนะพี่
โอเค <laughs> เมื่อกี้รัวเลยไหนต่อวะถึงไง Challenger เออจริงๆแต่กูก็ยังไม่เข้าใจนะเรื่องเรื่อง Charger กับ Challenger เนี่ยมันออกมายุคปีเดียวกันยุคเดียวกันเลยเว้ย
ครับ
แต่มันจะออกมาสองตัวเนี้ย Challenger กับ Charger ซึ่งมันก็ใช้หลายๆอย่างเหมือนกันเลยอะเครื่องเครื่องตัวรหัสรุ่นตัวอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันคือ
ครับ
Challenger เนี่ยมันก็คงออกมามีหลายตัวนะมีแบบมีไออย่าง R/T เนี่ยก็คือเป็น Road and Track ใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วมันก็จะมีตัวเรียกอะไรอะ เอ เอ อาร์ คือมันจะมีแบบเป็นตัวย่อยออกมาอีกอะตัวพิเศษย่อยๆออกมาอีกหลายตัวเลยซึ่งแบบแต่ว่ากูก็ยังไม่เข้าใจว่ามันมันมีอะไรบ้างอะนะ
ครับผม
อ่ะแต่ถ้าเกิด R/T จะรู้ว่า Road and Track มี เอ เอ อาร์ มี Shaker มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต่างกันที่ฝากระโปรงต่างกันที่หลายๆอย่างอะนะแต่เราเอาวันนี้เราเอาแค่ตัวนี้พอนะ
ครับผม
อืมไอตัวนี้คือเป็น Road and Track ก็คือเหมือนแบบทำออกมาสำหรับรถวิ่งถนนด้วยขับเข้าไปขับเล่นในสนามได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะ
อ่าที่ไปที่มาคันนี้ได้มาไงพี่
คันนี้เหรอตอนแรกรุ่นน้องจะซื้อ
ครับ
แล้วกูพาไปดูพาไปดูรุ่นน้องจะซื้อแล้วก็รุ่นน้องก็กูไปดูเสร็จแล้วกูโดนเองเอาง่ายๆเออดูมาบอกเออมึงไม่ต้องแล้วเดี๋ยวกูเอาเอง
รถมันยิ้มให้เหรอพี่
ใช่รถมันยิ้มให้ผมคือไปถึงก็โอ้โหไปยืนจ้องไปเลยแบบจ้องเยอะกว่าคนที่จะไปดูรถอ่ะ
ครับ
อืมสุดท้ายอีกวันหนึ่งก็เลยบอกมึงไม่ต้องซื้อแล้วแหละเดี๋ยวกูซื้อเองอืมผมอยากได้ผมก็เลยเอา
<laughs> บอกชื่อรุ่นน้องได้ไหมพี่
ไม่เอาไม่บอกหรอกนั่นแหละมันก็เลยมันตัดสินใจช้านะมันแบบโลเลไงเอาไงดีว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยเลยบอกว่ามึงไม่ต้องกูเอง
<laughs> อย่างน้อยอยู่ใกล้กัน
ใช่เนี่ย Challenger
เราจะเริ่มกับมันที่ตรงไหนดีพี่
ผมก็พูดไม่ถูกนะเด่นๆคือคันนี้มันไม่ได้เป็นรถแต่งไง
ครับผม
คือมันเป็นรถที่ทำเป็นลูกรับเดิมๆออกมาเลยแบบแบบ
ภายนอกนะครับ
ใช่ภายนอกเดิมๆหมดภายในก็เดิมๆคือคันนี้มันมันไม่ได้เป็นรถที่ custom อะนะ
ครับผม
มันเป็นรถแต่รถแบบแต่ก็จะบอกว่าเออจุดเด่นมันคืออะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าจุดเด่นอย่างเงี้ยอย่างกระจังหน้าอย่างเงี้ยเห็นป่ะดูดิเนี่ยวางมาถึงนี่เลยเนี่ยความลึกของตรงเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
ซึ่งรถญี่ปุ่นมันไม่มีหรอกของพวกเนี้ย
ครับผม
รถยุคนี้มันไม่มีดีกว่าอะคือเขาไม่มีไอ้เนี่ยมันมาเปลืองกับไอ้พื้นที่ตรงนี้หรอกเนี่ยมันตรงนี้มันจะลึกมากเลยหน้ามันจะบุ๋มเข้าไปเลยเนี่ยจุดเด่นๆมันเนี่ยอย่างฝากระโปรงพวกเนี้ยนี่ก็คือมันจะมีตัวเป็นตัวที่เป็นฝาเรียบๆปกติเลยมันก็มีนะแต่อันนี้ก็เป็นตัวเหมือนแบบเป็นตัวไอ
ครับ
R/T มันก็ต้องเป็นฝาที่มีรูๆแบบเนี้ยก็คือ
รับอากาศอย่างเงี้ยเหรอครับ
มันก็ใช่จริงๆมันจะมีกรองอากาศอยู่ในนี้ตัวหนึ่ง
ครับผม
เดิมๆมันนะนะแล้วก็อย่างล้อเนี้ยอย่างตัว R/T เนี่ยล้อมันก็จะเป็นล้อแบบเนี้ยล้อเป็นล้อนี่ก็เป็นเขาเรียก racing wheel เอ้ยอะไรนะ rally wheel
ครับ
rally wheel ก็จะเป็นล้อซิ่งของเขานะ
มันพิเศษหรืออะไรยังไงไหมไหมพี่
คือมันก็เหมือนเป็นล้อสำหรับโมปากูจะพูดยังไงดีว่าคำว่าโมปาโมปาแม่งเหมือนเป็นเป็นสำนักแต่งให้พวก DODGE พีมัส
ครับ
อะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นพวกโมปาที่เขาแต่งแต่งกันนะรถเมกันน่ะเขาจะใส่ล้ออะไรเนี้ยมันเป็นกระทะเหล็กนะไม่ใช่ล้อแม็กด้วยนะเป็นกระทะเหล็กนะเนี่ยเป็นกระทะเหล็กแล้วก็ใส่ไอ้ไอ้ชิ้นเงาเงาที่นี้เป็นเป็นขอบฝาตบลงไป
อ๋อ
เป็นฝาตบลงไป
คือเราถอดชิ้นนี้ออกมาได้เนี่ยเหรอพี่
ถอดถอดขอบนี้ออกมาได้เนี่ยมันเวลาเติมลมก็ต้องถอดแล้วเนี่ยเห็นไหมมันไม่ตก
อ๋อครับผม
เนี่ยแต่คือมันคือเขาใส่ลายนี้กันอะเราก็ต้องใส่ตามเขาอะแต่นี่ก็สั่งสเปคได้นะข้างหลังก็กว้างเนี่ยเขาก็ใส่ข้างหลังกว้างมา
ครับผม
เนี่ยมาดู เนี่ยเห็นไหมหลังก็กว้างยางหลังใหญ่มากนะนี่เขาใส่มาเป็นสองเก้าห้า
หน้าหลังไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ไม่เท่าไม่เท่าหลังใหญ่กว่ารถขับหลังแต่ว่าจะใส่ยางหลังยางหลังใหญ่แล้วก็ คันเนี้ยที่ที่มันไม่ที่มันไม่เดิมอย่างเงี้ยก็คือช่วงล่างหลัง
ครับ
ช่วงล่างหลังส่องเห็นป่ะไม่รู้ คือเดิมๆอ่ะ รถรถพวกนี้มันจะเป็นแหนบ
ครับ
มันจะเป็นแหนบแล้วมันจะใส่ล้อใหญ่ไม่ได้ใส่ล้อกว้างไม่ได้ดีกว่า เพราะมันจะติดแหนบแหนบมันจะอยู่กับใกล้กับยางไง
ครับ
เขาเนี่ยเขามาเขามาแก้เป็น four link
ครับ
เป็น four link เพื่อใส่หลังใหญ่ขึ้นเนี่ย มานี่เติมน้ำมันเติมน้ำมันก็เติมอย่างนี้นี่ กดอันนี้มันก็เด้งออกมากึ้งอย่างนี้และนี่ก็คือฝาถัง ฝาเราเอากุญแจมาเปิดอันนี้
งานโอสคูลเลยนะครับ
ใช่ก็ของเดิมๆมันเป็นอย่างนี้แหละถ้าเป็นของ Charger อะ
ครับ
ไอตัวเนี้ยฝาเนี่ยมันจะอยู่บนนี้ จะอยู่บนนี้ ใช่เพราะในตำแหน่งถ้าเป็นนี่
คนละตำแหน่งนะครับ
Challenger อยู่ตรงนี้ Charger จะอยู่ข้างบนอย่างนี้
ด้านท้ายเป็นไงครับ
ด้านท้ายจริงๆมันก็ standard นะผมก็จะให้ดูประมาณประมาณนะอันนี้เหมือนมันรีวิวรถนะนี่อันนี้อ่ะมาดูนี่เนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์ของไครสเลอร์มันจะเป็นอันนี้โอ้เล็บกูยาวอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่
เนี่ยเห็นไหมเห็นป่ะ
มันมองเห็นลางๆอยู่ครับ
เนี่ย
อ่าเห็นเห็นครับพี่
เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นรูปดาวอ่ะเป็นรูปเหลี่ยมๆแล้วก็เป็นดาวเจ็ดศูนย์นี่ก็คือปี
ครับ ครับ
เนี่ยก็คือเป็น ของไฟท้ายของปีเจ็ดศูนย์ นี่ก็ DODGE
เปิดฝาท้ายดูได้ไหมพี่
ฝาท้ายได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้กุญแจเปิด นี่ ไม่มีอะไรก็มี
โอ้โห ลึกนะครับ
ใช่ถึงนู่นเลยอ่ะ
มันมืดไปหน่อย
ลึกเนี่ยเดี๋ยวอย่าแย่ๆนี่ก็ไปดูเห็นไหม
ครับ
ก็ได้หลายศพอ่ะ
<laughs> ตายอเมริกันนะพี่ ไว้ขนศพ
ใช่ ใช่ นี่กล่องแบต นี่คือพวกอะไร ฝาท้าย ใหญ่ๆ
ได้มาใช้นานยังครับตัวนี้
โอ้ยเพิ่งจะได้มายังผ่อนยังเป็นหนี้เขาอยู่เลย นี่ยังจ่ายเงินเขาไม่หมดเลย
<laughs>
ก็ทยอยจ่ายไปครับแต่ก็คือ ได้รุ่นนี้มาแม่ก็ต้องเอาง่ายผมยอมเป็นหนี้อ่ะผมก็ยอม ขายแต่หลายอย่างเพื่อเอาคันนี้
ที่เห็นช่วงนี้ปล่อยๆตามหน้า Facebook เนี่ย
ใช่ที่เห็น ที่เห็นที่ผมไลฟ์สดขายนู่นขายนี่ขายนั่นน่ะผมเอาเงินไปถมคันนี้แหละ แต่ไอความจริงรุ่นเนี้ยที่ผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยเพราะว่า หลักๆอ่ะผมไม่ได้มีความคิดว่าผมจะได้รุ่นนี้ผมชอบนะคือเอาง่ายคนที่เล่น muscle car ทุกคนชอบ
ครับ
ตัวเนี้ยแต่ว่ามันมันมันมีรถมันมีน้อยน้อยมาก ซึ่งพอมีโอกาสได้เป็นเจ้าของอ่ะก็ คือถ้าไม่เอาโอกาสนี้ก็ไม่ได้แล้วอ่ะก็เลยต้องยอมเป็นหนี้ก็เอามา แล้วก็แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมไม่มีไม่มีความคิดว่าผมจะได้ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ผมเลยไม่ได้ศึกษา
ครับ
ว่ามันมันมีตัวย่อยตัวอะไรยังไงบ้างแต่เท่าที่เพื่อนบอกนะเขาจะไม่บอกว่าตัว ตัวเนี้ยคันเนี้ยไอ R/T เนี่ยเขาบอกว่า dashboard คอนโซลอะไรก็จะไม่เหมือนชาวบ้าน แต่คันเนี้ยเขาเป็นเป็นเป็นแบบตรงแบบนั้นมา
ครับผม
เออแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดามันก็จะไม่ใช่พวก dashboard หน้าตาแบบนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปศึกษาดูว่ามันว่ามันแตกกันยังไงอะนะ
อันนี้คือพี่ได้มาพี่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้จัดการอะไรกับรถเลยใช่ไหมพี่
ยังเลยได้มาก็ไปจัดการเรื่องช่วงล่างมาหน่อยนึงเพราะว่ามันมันดังแล้วก็ไปจัดการให้มงคลโช้คอัพจัดการให้
ครับผม ครับผม ก็เซ็ตโช้คเซ็ตอะไรไปนะครับ
ใช่เซ็ตโช้คใหม่ set set เรื่อง four link ใหม่เพราะว่ามันมันมีขยับแล้วมันยันอยู่อะไรเงี้ยก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่างอื่นยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้แม้แต่ Google ศึกษาเลยดีกว่า ว่ามันแบบมันไอ้ที่ว่า dashboard มันต่างกับตัวธรรมดาเออแล้วก็เรื่องเบาะไฟฟ้าเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดเป็นตัว R/T จะเป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ย คันนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้า
โอ้รถปีอะไรพี่มีเบาะไฟฟ้า
ปีเจ็ดศูนย์ไง
สุดยอด
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เพราะหลายๆอย่างมันก็ คือคันนี้เขาเป็นเขาทำมาเป็น feel standard นะ
ครับ
ก็คือมันก็เดิมหมดแผงข้างเดิมพวงมาลัยเดิม แดชบอร์ดเดิมอะไรเดิมเนี่ยทุกอย่างเดิม เขาคงทำพยายามให้มันเป็น เป็น standard อะ
ครับ
เออผมก็ไม่รู้นะมันไม่ได้เป็นแต่งอะผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรมากอะนะ เนี่ย โอ้ย
นี่ช่องเท้านี้เป็นยังไงพี่
ก็ลึกดีเหมือนกันเนี่ยยาวสุดขาเลยคือเนี่ยเนี่ยอ่านเดี๋ยวจะบอกว่าอันเองอันนี้คือไฟสูงไฟต่ำนะ
อยู่ที่เท้าเนี่ยนะพี่
เนี่ย ใช่สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำก็คืออยู่เนี่ยเนี่ยกดเงี้ย เนี่ย
โอ้โห
ไฟสูงไฟต่ำ อยู่นี้
แน่นอนจริงๆ
ใช่ อันนี้คือเบรกมือ เนี่ยคือเบรกมือ เนี่ยตัวดึงเบรกมือ
ครับผม
ของรถเมกัน เพราะตรงนี้มันจะไม่มีนะ เนี่ยแล้วก็นี่ไฟ ไฟของพวก กูมี DODGE มันกูดีมี DODGE มันกูเห็น DODGE มากี่คันดีกว่าแม่งจะเป็นไฟอย่างเงี้ยนี่คือไฟ standard มันจะเป็นอย่างเงี้ยกลมๆแล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เก่าแล้วขุ่นนะ
ครับ
คือแม่งก็ขุ่นของแม่งมาตั้งแต่แรกอะ เนี่ยไฟมันจะเป็นสีนวลๆอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กรอบใสอะอันนี้คือเบ้าเดิมมัน
ครับ
เพราะผมเคยมี DODGE มาคันนึงแม่งก็แบบเนี้ย ดูคันอื่นมาแม่งก็แบบเนี้ย
ที่นั่งหลังเป็นไงพี่
ที่นั่งหลังความจริงไม่ค่อยกว้างนะ
ครับผม
ลองดูดิมันก็ ถ้าเทียบกันแบบ ช่องที่นั่งมันก็ไม่ได้กว้างอ่ะ มันมากว้างตรงนี้มากกว่าเว้ยเหมือนมากว้างตรงช่องฝาท้ายมากกว่า
ครับ
เพราะเนี่ยเบาะมันก็อยู่แค่นี้เองอ่ะช่องหลังความจริงมันก็ หลักๆก็ถ้าเกิดถามเพื่อนนั่งได้ไหมนั่งได้นะแต่ก็ ไม่ได้สบายเลยเท่านั้นน่ะ
ครับผม
อืม
แล้วขนอะไรมาพี่
สนถังน้ำมันที่เอาไปแกล้งไอ้ยัดมาเมื่อกี้ นี่ไงเดี๋ยวมาดูเล่นกัน ไอ้ยัดอ่ะมันเอารถมาให้รุ่นน้องอ่ะเขียนถังเดี๋ยวจะยกออกมาให้ ให้เอามาให้เขียนข้างถังเขียนชื่อลูกเขียนชื่อลูกกับชื่อเมีย
ครับ
เขียนคีนไอ้แอมกับคีนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เลย แกล้งมัน
เดี๋ยวเทปไหนออกก่อนออกหลังค่อยว่ากันนะพี่
เอา ใช่ ก็เลยเอาถังมันมาเนี่ย ไม่ใช่ถังมันเนี่ย ถังอีกชุดหนึ่งมาพ่นสีให้เหมือนรถมัน
ครับ ครับ
แล้วก็บอกนี่กูเขียนให้ใหม่เป็นยัดรักแนนซี่สุดสุดหัวใจ เออ เออนี่แหละ ก็เป็นเขียนสิ่งที่ยัดรักเหมือนกัน แกล้งมัน นี่แหละ ก็คือ Challenger มันก็จะประมาณนี้คือคือคันนี้ก็ ผมก็ไม่รู้จะแบบจะพูดอะไรเยอะเพราะมันเป็นรถแบบ feel standard นะ
ครับ
อืม
เครื่องประมาณกี่ซีซีพี่
เดิมๆมันผมก็เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเนี้ย สามแปดสามแมกนัมเนี่ยแหละน่าจะเป็นเครื่องรหัสนี้นะ
สามพันแปดร้อยประมาณหรือว่าไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้พวกอเมริกันมันจะเรียกเป็น cubic เว้ย
อ๋อ แรงบิดยังไงเหรอครับ
ไม่ใช่มันเขาเรียกรหัสรหัสรหัสวัดปริมาตรมันจะไม่ใช่เป็นซีซีเหมือนญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อครับ
เขาจะวัดเป็นกี่คิวกี่คิวอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
แต่กูก็อย่างนี้ก็ ไม่รู้อ่ะไม่ไม่น่าจะก็เกินห้าพันแหละแต่ก็ไม่ไม่ไม่รู้กี่ซีซีอะนะ
โอ้งั้นใครมีข้อมูลก็แปะลงนะครับ
ใช่มันจะมีวิธีวัดของเขาแต่เราเราเราไม่ได้ศึกษาเพราะว่าอันนี้เครื่องก็เป็น สาม ยู ไงเครื่องโตโยต้าเราไม่ได้เราไม่ได้เหมือนเครื่อง
ครับผม
วี แปด โตโยต้า ไม่ใช่เครื่องเดิม
ครับ
แต่คันนี้ก็คือแบบภายนอกมันเดิมๆไง ภายนอกเดิมๆชอบอยู่แล้วความจริงไม่อยากภายนอกไม่ได้อยากปรับปรุงอะไรเลย อาจเต็มที่ก็เก็บเงินซื้อที่ปัดน้ำฝนให้มันให้มันใช้ได้อันนี้มันไม่มีที่ปัดเนี่ยเห็นไหม
โล่งไปเลยนะครับ
มันจะโบไปเลยมันไม่มี แล้วมันแพง ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี่ยหลักๆมันไม่มีอะไรแล้วมันคือภายนอกมันสวยอยู่แล้วถูกใจอยู่แล้วอะ
นี่ก็คือตามคำเรียกร้องเลยนะครับ
ใช่ ก็ความจริงก็ อยู่ในวงมานะกูอยู่ในวงรถ muscle car มาก็เป็นสิบปีอะ
ครับ
เป็นสิบปี ก็เห็นไอ้คนขับรุ่นนี้อยู่ เอาว่าไม่เกินห้าคันนะ
ครับผม
เออที่เป็นคันออกมาวิ่งมามามาเจอกันมา meeting อะไรเงี้ยไม่น่าจะเกินห้า ทั้งสิบปีมาเนี่ยก็ ถึงบอกกันกูก็ไม่มีความคิดว่ากูจะได้เหมือนกันนะแต่พอมีจังหวะมันจะได้เนี่ยมันก็เป็นหนี้ก็ต้องยอมไง
ความหายากมันขนาดไหนพี่
ก็อย่างที่ว่าเอาเอาเมืองไทยเลยก็ได้นะ
ครับ
เมืองไทย เอาตีเยอะๆเลยเยอะๆมากๆเลยอาจจะมีคันที่กูไม่เคยเห็นอีกอะไรเงี้ย
ครับ
กูให้ไม่เกินสิบคัน
อือหือ
แต่ถ้าเกิดอยู่ในถ้าได้กูอยู่มาอยู่อยู่ในวงมาเห็นเพื่อนขับเห็นเห็นพวกพวกกันขับในในในกรุ๊ปในอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็เป็นคันวิ่งได้ก็ไม่เกินห้า
ครับผม
คันเนี้ยเขาเพิ่งทำเสร็จ
ครับ
เขาเพิ่งทำเสร็จคันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ
ครับ
เพิ่งจะมาเห็นเนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งทำเสร็จแล้วเขาก็ เจ้าของอะเขามีหลายคัน
อือหือ
เขาจะไปเขาบอกเขาขับแล้วเขาไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ feel นี้เขาไปชอบ
ครับ
Mustang
ครับ
คือรถจะจะบอกว่ารถ Dodge อะ Dodge Challenger อันนี้ก็ได้กับ Mustang อะ
ครับ
ถ้าเป็นในหนังมาก่อนอะนะยุคที่มันออกอะ ในหนังเนี่ยคือ Mustang กับพระเอก
ครับ
ไอ้แค่นี้รถตัวร้ายอะไรประมาณนี้คือมันจะวิ่งแข่งกันอยู่ประมาณเนี้ยเวลามันจะมีพวกช็อตขับไล่กันขับอะไรเงี้ยก็คือตัวร้ายคือขับแค่เนี้ย
<laughs> ครับผม
เออ คือมันจะไม่เหมือนกันนะ คือรถมันจะ feel คือ Mustang ก็จะได้เป็น feel หล่อๆ
ครับ
หล่อๆสวยๆดีๆหน่อยอะไรเงี้ยพระเอกหน่อยไอ้แค่นี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกุ้ยกุ้ยผู้ร้ายอะไรเงี้ย
<laughs>
เขาบอกเขาไม่ชอบ feel นี้เขาจะไปชอบมัดเขาก็เลยขายคันนี้เขาเขาไปทำ Mustang ต่ออะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วจังหวะมันคือผมก็แบบโอเคว่ากูต้องเอาว่ะอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็น feel กุ้ยกุ้ยที่ผมชอบอยู่แล้ว
ของพวกนี้พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ
ใช่ต้องเอาอ่ะคือรถจะบอกให้รถพวกนี้นะเว้ยจะซื้อใช้ใจเยอะเว้ย
ครับ
ใช้ใจกับความบ้าเยอะเพราะว่ารถพวกนี้คนชอบเยอะนะเว้ยแต่คนกล้าซื้อไม่เยอะ
ครับ ครับ
มึงเชื่อไหมสมมุติว่าเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยโอเคมันมีรถอย่างเงี้ยโอ้ใครเห็นมีคนชอบเยอะคนชอบมองชอบอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ให้เขาซื้อจริงๆเขาไม่ซื้อหรอก
ครับ
เพราะเขาจะมองว่ารถพวกเนี้ย ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไฟแนนซ์นะเว้ย
ครับผม
คือมึงซื้อมึงก็ต้อง
ตูมเดียว
หาเงินไปตุ้มกับเขาอะ
ครับผม
ซึ่งมันมันรถใหม่มันง่ายกว่า
ครับ
รถใหม่บางทีกำเงินไม่กี่แสนแล้วก็ดาวไปแล้วก็ผ่อนไปใช่ไหม
ครับ
ไอ้อย่างนี้คือมึงต้องหาเงินก้อนไปถมถมถมอ่ะ
ครับ
อืมก็ต้องมีความมีความคลั่งไคล้มันอย่าง
มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ
เยอะอ่ะ มันก็ต้องใช้ใจเยอะเว้ย
ใช่ครับ
คือรถพวกนี้บางทีแบบ คือแบบบทจะเอามึงก็ต้องเอาเลยอ่ะคือมึงจะไม่แบบเฮ้ยเดี๋ยวกูกลับไปคิดก่อนอีกอีกสามสี่วันอะไรเงี้ย
ครับ กลับมา
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามึงยังไม่ใช่แล้ว จริงๆถ้ามึงจะหาความคุ้มค่ากับมันนะมันพูดยาก
<laughs> ครับ
เพราะบางทีมันก็ รถพวกนี้ถ้ามึงไปเทียบกับไปเทียบราคากับอเมริกานะ
ครับ
มันก็เทียบยากเพราะว่าอเมริกาก็เป็นประเทศผู้ผลิตพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
รถพวกนี้เขาจะมีเยอะ เขาจะมีเยอะ เหมือนแต่ว่าประเทศไทยอ่ะรถพวกนี้แม่งเหลืออยู่น้อยมาก เหลืออยู่น้อยมากที่มันจะเป็นคันขับได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันด้วยความที่เมื่อก่อนอ่ะมันเข้ามามันก็เข้ามาน้อยอยู่แล้ว
ครับ
มันเข้ามาน้อยแล้วก็ กว่ามันจะผ่านกาลเวลามาอีกอ่ะนี่ปีเจ็ดศูนย์ใช่ป่ะ ปีเจ็ดศูนย์
ห้าสิบครับ
ใช่ก็ตีซะห้าสิบปีอ่ะซึ่งมึงรถพวกนี้เมื่อก่อนก่อนมีอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ
เวลามันพังสมมติมันพังเนี่ย อะไหล่ชิ้นหนึ่งอ่ะ มึงไม่มีอินเทอร์เน็ตสั่งจากเมืองนอกนะ
ครับผม
มึงจะทำไง รถพวกนี้มันก็เลยจอดทิ้งเยอะจอดทิ้งตามอู่ตามบ้านเยอะมาก แล้วก็บางทีมันก็ผุพังอ่ะ
ครับผม
รถมันจอดทิ้งเพราะมันไม่มีอะไรมาซ่อมเว้ย แล้วก็เลยบางทีที่มันเหลือๆมาก็ มันก็จะโดนแปลงโดนดัดแปลงช่วงล่างดัดแปลงเครื่องดัดแปลงอะไรหลายๆอย่างมาแล้วอ่ะซึ่งมายุคนี้พอมีอินเทอร์เน็ตอ่ะเราก็สามารถสั่งของเดิมเราก็เริ่มมีความรู้ไงเราก็เริ่ม
เครื่อง
search อินเทอร์เน็ตหาความรู้มันได้ใช่ป่ะเราก็สั่งอะไรมามาซ่อมแซมมันได้มันเพิ่งจะมีมามีราคาตอนช่วง ช่วงโลกเรามีอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ เมื่อก่อนมันก็คันหลักหมื่นหลักอะไรอย่างเงี้ยหลักหมื่นหลักแสน
ครับผม
เต็มที่ก็แสนนี่ไม่ใช่ว่าหลายๆแสนนะหลักแสนคือแม่งแบบแสนแบบ
ครับ แสนต้นอย่างเงี้ยเหรอครับ
แสนเดียวอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มัดแตงเนี่ยเมื่อก่อนคันเจ็ดแปดหมื่นอะ
ครับ
ที่เจอเจออะก็ยังแต่ว่ามันก็จะเป็นเหมือนถึงแบบตัดแตงแต่เครื่องไม่เดิมช่วงล่างไม่เดิมเป็นพวงมาลัยขวาแป้งเป็นพวงมาลัยขวาแล้วอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
มันก็ไม่แพง เหลือน้อยมากที่มันจะเก็บสภาพดีๆแต่คันนี้เขาก็เขาก็คงจากโซมแหละเขาคงมาแบบซื้อสั่งอะไรมามาแก้ไขให้มันให้มัน standard ที่สุดอะ
โดยรวมก็ยังไงครับพี่
แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยก็คือจะบอกว่า ถ้าอยู่ๆให้กูได้รถโทรมๆมาเนี่ย
ครับ
และให้กูปั้นให้เป็นท่าเนี้ยเหนื่อยมากนะเว้ย
ครับ
หลายปีเขาเจ้าของเขาทำเขายังบอกเลยเขาทำเกินห้าปีนะ
โอ้โห
กว่าจะกว่าจะเสร็จอะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเจ้าของจะมานั่งเคาะเองปะผุเองทำสีเองอะคือมันก็ต้องไปพึ่งที่อู่
ครับ
ซึ่งที่อู่ งานสีแบบเนี้ย ปะผุรวมทำสีอะจัดทรงทั้งหลายเนี่ยกูว่า สองสามแสนนะกูว่าเกิน
ครับ
เพราะว่ามันทำคันนึงมันไม่ได้มาทำเดือนสองเดือนเสร็จนะไม่ทำคันนึงปะผุกันทีปะผุรวมทำสีทำทีเป็นปีอะ
ครับ
คือมันไม่ไม่มีถูกอะเดี๋ยวนี้ ถูกได้แต่ว่ามึงก็ต้องรับงานรับสภาพงานที่ว่ามันออกมานะ
ตามราคาอย่างเงี้ยนะครับ
มึงจะมาทำแบบโอ้จะทำแบบ สามหมื่นห้าหมื่นแบบเมื่อก่อนอะแล้วมันจะให้เป็นผลงานออกมาเป็นดีๆแบบนี้มันยากอะ เนี่ยอ่ะง่ายๆจะบอกเลยเนี่ยดูอย่างช่องไฟนี่เห็นไหม นี่ช่องไฟนี่เห็นไหม
ครับ
เส้นเนี้ย มันขนาดหมดเลยเห็นไหม
ครับ
มันจะตรงเป๊ะเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพวกอู่ไม่ได้บางทีมันจะแบบว่าตรงนี้ชิด ตรงนี้ห่างอะไรอย่างเงี้ยคือ
ไม่ไม่เสมอกันอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่คือเรื่องช่องไฟแม่งสำคัญสำหรับจัดทรงรถอะ
ครับ
สำคัญมาก เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยช่องพวกเนี้ย เห็นไหมมันจะต้องเป๊ะเลย อันนี้หมายถึงพวกอู่งานสิอันอันนี้การดูของผมนะ
ครับ
คนอื่นดูยังไงก็เรื่องของเขานะแต่ผมดูอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเป๊ะโอ้แบบ ผมดูได้เนี่ยช่องไฟประตูสันนี่สันสันเนี่ยบางบางที่แม่งไอ้ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไอ้สันตรงนี้อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยคือมันมันไม่ต่อกันมันก็ไม่ได้แล้ว เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเนี่ยตรงหมดเห็นไหมเนี่ยตรงปุ๊บมาเนี่ย เนี่ยสันพวกนี้ชัด ชัดมาสวย เนี่ย เนี่ย ช่องฟงช่องไฟพวกนี้แม่งสวยหมด
และนี่ก็คือใช้จริงนะครับ ไม่ล้างด้วย
ใช่ใช้เห่อเลยช่วงนี้เห่อเลย
โดยหลักๆรวมๆก็ประมาณนี้หรือเปล่าครับพี่
ประมาณนี้เพราะว่าคันนี้มันไม่มีอะไรให้พูดเยอะมันเป็นรถ standard ที่มีที่ไม่ standard ก็คือเรื่องระบบ four link ข้างหลัง
ครับ
ซึ่ง ไม่ต้องไปมองมันเยอะก็ได้มั้งมันอยู่ข้างล่างอะนะเออแต่หลักๆคือ
ครับ
ทำเป็น four link เพื่อให้เราใส่ยางหลังได้กว้างขึ้น
ครับ
อ่ากว้างขึ้นแล้วเรามองจากข้างหลังมามันจะดูสวยดีเท่ดีอะไรอย่างงี้มากกว่า
ครับผม โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้หรือเปล่าพี่
คันนี้ประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่ว่านะมันมันเป็นรถ standard นะ
ครับ
อืมก็ไม่ต้องพูดอะไรกับมันเยอะก็คือเดิมๆแล้วก็ผมชอบมันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ครับ
นะ ก็คือ อี พี นี้เอาประมาณนี้
ครับ
ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตาม ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับผมอยากได้จริงๆผมอยากได้แสน sub มากเลยทุกวันนี้อยู่ประมาณ หกหมื่นกว่ามั้ง
ครับ
ซึ่งแบบแม่งดูห่างไกลอ่ะยังไงรบกวนทุกท่านด้วยนะครับยังไงฝากดูฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับทุกท่าน นะเดี๋ยวนั่งไปด้วยกัน
แล้วเมื่อเช้าได้ข่าวว่ามีใครมาหาอีก
ไอ้ยัตเด มาปลุกที่เตียงเนี่ยพี่มาดูรถหน่อยดูรถหน่อยเนี่ยก็มายืนดูเนี่ย แปรงฟันยังไม่ได้แปรงเลยออกมาพามันมาดูรถเนี่ยเมื่อเช้า เพิ่งออกไปเมื่อกี้
เขามาแก้เขามาแก้แค้นพี่เปล่าชอบไปปลุกเขา
<laughs> เออ ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถกันเลยไป